ขออนุญาตมาหาศิลปินดังเนาะโอ้ยอ่อนซ้อนเพิ่น
เปิดแอร์เปิดหยังให้แล้วเต็นท์ก็มีแอร์มีหยังเย็น
เออ ผู้งามผู้หยังเนาะขาวผ่องผิวพรรณ
สวัสดีแม่ๆเด้อ 2 ปีที่รู้จักกับแม่รุ่งนภาแล้วครบรอบ2 ปีลูกชาย อวยพรลูกชายในแม่เอ้ย
เออ
อวยพรให้เฮงปังๆในแม่
เออ ขอให้ แม่ๆฮักแล้วก็เอ็นดูจั่งซี้ตลอดไป แล้วก็ประสบความสำเร็จอยากได้อิหยังให้ได้สมใจปรารถนาเลย แม่เพราะว่า คือรู้นะแม่ก็รู้ว่ามานะเป็นคน
ครับ
มองโลกแบบบวก คุยกับมานะแล้วมีแต่เรื่องบวกๆมันไม่
ชื่อ
เออมันคุยกันมันรู้เรื่องเป็นเด็กแต่ว่า ชอบพูดชอบคิดเหมือนผู้ใหญ่
ขอบคุณ
อันนี้แม่ยอมรับจริงๆว่าที่ชอบคุยกับมานะเพราะอะไร
เออ
ที่มาของการถ่ายคลิป ที่แรกไม่คิดว่าจะถ่ายคลิป คุยกันไปคุยกันมาก็เลยเอ้า ก็เว้าไปท้ายไปก็เลยเออ
เป็นกันเองเว้าถูกคอก็เลยได้มาหากันตลอด
เออ ทัศน เขาเรียกว่าทัศนคติคล้ายๆกัน การมองโลกการ สิดำรงชีวิตอิหยังคล้ายๆกัน
แม่นครับ
ม่วนบ่มื้อนี้หน้าเวที
แม่รุ่นแม่รุ่งก็เป็นอัน อิหยังก็แม่
หน้าเวทีม่วนบ่มื้อนี้เป็นตาหมานบ่
บ่ค่อยเป็นเลยมันร้อนเขาบ่อยากลุกดอกแม่มันร้อนอ้าวอยู่ใต้เวทีขนาดอยู่ข้างหน้าน่ะมันร้อนอีหลี
<chuckles> เออนี่แหละเพิ่น
นั่งอ้าวอยู่แหม วันนี้สุดๆแล้วเหงื่อออกหลาย
นี่ล่ะคันอากาศบ่ได้ย้านฝนตกเด้อบัดนี้อึ้งตึงอึ้งตึงมาแล้วโอ้ อ้าวเขามีกระทงกระทะ แต่แม่ไม่ชอบกินหรอกมันคืออะไรเนี่ยไข่นกกระทาเหรอ อันเล็กๆอะ
หมูกระทะไงแม่ลูกก็กินน้อยเดียวลูกก็บ่ค่อยมักปานใดนานๆเทื่อกินก็กินหมูกระทะ
เออ
ขอบคุณแม่ๆที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ567ท่านนะครับ
โอ้ ปาด
วันนี้วันครบรอบ2 ปีที่น้องมานะได้ มายืนอยู่บนเวทีทรงเกียรตินะครับได้มาจับ
เออ
ไม่ได้มาจับไมค์สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันแรกคือวันที่ 11 มีนานะครับจดจำได้ดี
เออ อื มจ้ะ
จะ ขอบคุณ สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณพ่อโจผู้มีพระคุณทุกคนที่ให้น้องมานะได้มาพ้อกับแม่ๆ
บอสโจนี่เพิ่นนำไปเอาฮอดบ้านเด้
ขอบคุณ แม่นครับ
จำได้ว่า
แม่นไปนำเอาฮอดบ้านไปหาเผาลูกชายมานี่ผมก็สิบ่มีหยังตอบแทนนอกจากเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของอยู่ของเจ้าของแบบนี้ไปตลอดเนาะครับเนาะเฮ็ดหน้าที่ บ่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดส่ำนี้เราก็มีความสุขแล้วเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดแม่นแม่นแม่นเฮ็ดหน้าที่เจ้าของดีที่สุดดอก
แม่นเฮ็ดหน้า
มันก็ ทุกอย่างมันก็ดีๆนำกันไปเอง
แม่นครับเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของบ่ต้องผมบ่จำเป็นต้องไปบอกว่าผมเฮ็ดดีทำดีผมบ่ต้องผมอยากให้เพิ่นเห็นเองก็แล้วกันเพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนะครับบางเทื่ออาจมีเมื่อยมีท้อเป็นเรื่องธรรมดาของคนเรานะครับคนเราสิบ่มีเมื่อยเลยก็บ่แม่นเนาะแม่เนาะ
อืม เป็นไปไม่ได้ค่ะเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้แต่ละวันเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร
ใช่
แม่นแล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นี่คือสิ่งสำคัญ ที่ผ่านมาได้ก็เพราะกำลังใจจากแม่ๆพร้อมเขาให้กำลังใจตลอด
อืม
บางเทื่อลูกชายเว้าจนสิบ่ออก
เออ อันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับมานะนี่
ได้มาไลฟ์สดเพิ่นก็ให้กำลังใจลูกเป็นหยังจั่งซั้นจั่งซี้
อืม
แม่ๆกำลังใจตลอดขอบคุณหลายๆเด้อครับแม่
อันนี้ยอมรับ อันนี้ยอมรับเรื่อง อั่น บ้านรักเพิ่นแม่ๆเพิ่น
แม่น
แน่นหนาถาวร
ผมบ่ได้คุยหยังหลายกับแม่ๆเดะครับบ่ได้ค่อยคุยทักส่วนตัวหรือจั่งใด
อา
นั่นล่ะครับคือเรามาไลฟ์สดกันแม่ๆก็รู้เพราะว่าผมก็ เวลาเราก็เนาะ แต่นี่เราผ่านไป
ถ้าเพิ่นรักเราเพิ่นสิเหลือโตนเราเดะ
เพิ่นฮักเราเพิ่นสิได้โตนเราบ่ได้คิดหยังเดะแม่
แม่นเพิ่นสิรู้ว่าเออเขานอนยามนี้เขานอน
แม่น
ยามนี้ลูกนอนยามนี้ลูกสิลุกขึ้นมากินมาอยากเออเวลาก็สิมาท่าเบิ่งลูกยามไลฟ์สด
แม่นมาเบิ่ง
คือกันกับคลิปแม่ล่ะบางมื้อแม่บ่ได้มาถ่ายคลิปเพิ่นก็ถาม
เพิ่นก็ท่าเบิ่ง
เออไลฟ์สด TikTok เพิ่นว่า
แม่ถึ
ไปหาลูกชายยังเพิ่นก็สิถาม
งอาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆแต่เขาก็รักเราจริงๆหรือรอดูเราจ่ริงๆแม่
แม นแม่นๆๆๆ
นี่แหละคือผมก็คือแบบ นี่แหละคือผมพูดตลอดว่า FC ผมไม่ได้เยอะแต่ผมก็อยากรักษา แม่ๆที่น่ารักของผมไว้แบบนี้
เออ
ผมจะได้เพิ่มหรือบ่เพิ่ม
บ่เป็นหยังว่าแต่เออ
ก็บ่เป็นหยังขอแค่รักษาแม่ๆให้อยู่กับผม
ได้เพิ่มก็ดีไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไรจั่งซี้
ใช่ก็คือแบบให้ก็ให้ก็ให้ยามบ่ให้ก็บ่เป็นหยังเออบ่มีก็บ่เป็นหยังขอแค่เป็นกำลังใจให้กัน
เพราะว่าเราเออเราอยู่นำกันจั่งซี้เราเข้าใจกันรักกันและเข้าใจกัน
อยู่นำกันแม่ แม่น แม่น
มันหายาก
โอ๊ยมื้อนี้มาเบิ่งน้องมานะเขามาหามาจับมือแม่นบ่คือจั่งอั่น
อืม
แต่เมื่อคืนนี้มีคนมาญ้องอยู่เดะอุ๊ยคือร้องเพลงม่วนแต่เสียงดีแต่ร้องเพลงดอกกระเจียวเมื่อคืนนี้
เออ เออๆ อาๆ
ดีใจอันเป็น
เอ๊ยแม่ได้เว้าอยู่
แล้วก็เป็นผู้ชายนะแม่
อา
ถ้าเป็นผู้ชายแล้วมันแบบโอ้แล้วมันดีใจนะแบบ
เออ ใช่ๆๆมัน
แล้วก็
โอ้ร้อนแท้วะ
ซังคนตอแหลนี่ร้องเพลงซังคนตอแหลปึ๊บสิได้ทิปเพลงนี้จาก หนึ่งคือผู้ชายขี้เหล้าเมาๆ
อา
ผู้ชายแบบบ้านๆ
อา
แบบมันแบบดีใจมากเลยนะเนาะแม่เนาะคือแบบ
เออ
นั่นล่ะมันก็ดีใจผมก็บ่แม่นคนที่เสียงดีแบบคักดอกแต่ว่า
ตื้นตันดังโอ๊ยตื้นตันใจ มื้อนี้ครบรอบ2ปี
ใช่ครับ
สมพอแม่นเพิ่นเย็บมาลงมาลัยใหญ่โอ๊ยเวอร์วังอลังการน่ะแหม
เอาว่าใหญ่จั่งใด ไปกู้ ธ.ก.ส. มาเดะนั่นน่ะมาเฮ็ดเอาให้กำลังใจเจ้าของแหมแฮ่งว่า
มาเว้าดีแท้เข้าท่าแต่บ่แม่นงานหน้าแม่สิเฮ็ดซะติ
ฮะ
งานหน้าแม่สิเฮ็ดเอาซะแล้ววะ
อ้าว
มันกู้ได้อยู่เดะนี่ บ่กูบ่ทันได้พักหนี้อยู่
อัน อีก100คะแนนจากแม่ๆนะครับ16,000คะแนนครับแม่ๆ
แหม ขอบคุณแทนลูกชายบ่แม่นสิเว้าหนึ่งให้ฟัง
ปิดยอดให้ขาเตียงเอาคือว่าปิดเร็วแท้
อิหยังอีกล่ะ
แม่ว่าเราว่าปิดยอดให้ขาเตียงวะ
โอ้ให้รางวัลข้างเคียงหน่อยรางวัลข้างเคียงน่ะไม่มีมาหลายวันแล้วนั่น
รางวัลข้างเคียงก็ให้ได้เด้อครับเด้อ
เออเนาะ
ให้อาแคนก็ได้ให้แม่ลุงก็ได้แล้วแต่พ่อแม่
เออพอมีกำลังใจในการสู้งานหน่อย พระเอกเขาพระเอกวงสาวน้อยเดี๋ยวนี้มีหลายคนที่เสียงดี ได้ย้องอยู่ หลายคนที่แบบว่า
แต่ว่าน้องมานะก็ประสบการณ์ยังบ่สู้แม่นบ่
ก็แม่นก็เอาก็ธรรมดาล่ะเนาะเกิดมาสิเก่งเลยเป็นไปบ่ได้ดอก
ยังบ่ แม่ ผมไม่เคยไปเรียนรำเรียนอะไรมานะครับ
เออ
ดูใน YouTube
อาเด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้เขาเฮ็ดจั่งซั้นล่ะมันบ่คือสมัยแต่กี้
โอ๊ยไปเลี้ยงควายน่ะร้องแต่เพลงแล้ว
สมัยแต่กี้มันบ่มีโทรศัพท์มันบ่มีหยัง
มักหลายเพลงหยังรู้บ่
เออ
ข้อยเป็นเมียเจ้าชุดเจ้าสาวก็บ่ได้ใส่ไปร้องเพลงร้องแต่เพลงนี้ไปเลี้ยงควาย
อา เมียบ่ได้แต่ง
เมียบ่ได้แต่ง ขึ้นมาป.5เนาะป.5ป.6ร้องเพลงหยังรู้บ่ดวงใจทรพี มือไกวเปโอไลลูกลาอยู่หัวไรปลายนา ยาคาบังฝนบ่มีโซฟาฟองมีแต่สองมือจนจน ที่กล่อมหน้ามนให้นอนหลับ สบายครับ อันบ้านหักบ่ บ้านหักอีก1,200พะนะ
บ่แม่นแบงค์ร้อยแหม
เอา
อืม
มีบ่
บ่มีแล้ว
ปาดโตเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด คืออะไร
วาย
น้ำเมา
บ่ไว้บักเมา
มันอร่อยไหม
เมาเด้อ
มันอร่อยไหมลองกินยัง
ยังบ่
มีแต่แบ่ง
เอามาชิมหน่อยดิถ้างั้นอ่ะ
จักอันนั่นน่ะ จะเอากับไผบัดนี้ แต่ก่อนร้องเพลงนี้โอ้ยแต่ก่อนเสียงยังบ่แตกนะแม่
อืม
ร้องเพลงนี้ไปอันนี้ เล่นนะก็สิเป็นเล่นละครผู้เฒ่าก็ให้นำผู้เฒ่าให้นำผู้เด้
เออ
เรียน เติบโตเป็นสาวผู้บ่าวมาลุ้มล้อมเพิ่น เดมือขอเงินแม่นี่ก็ยื่นให้ แต่อาลังมือแม่บ่ได้ดังใจเจ้ากระดาตะคอกใส่บ่เห็นใจแม่เลย ลองแล้วแม่ลุงสิให้ มือที่แม่เคยหอมจะกลับมาซ้อมมาตีแม่
บ่ให้ดอกเพราะว่าลูกสาวแม่มันบ่เป็นลูกสาวแม่เขาบ่เป็นแบบนี้
เท้าที่แม่ดูแลเจ้าถีบอีแม่จนหัวขมำปากที่เคยป้อนข้าวเจ้าด่าเจ้าเว้าบาดใจช้ำเว้าใส่แม่จำจำบ่อยากมีแม่จนจน
ลูกแม่นบ่มีจังซี่ดอกอันนี้ได้ย่องอยู่
ลูกนี่แม่ลูกมีลูกแล้วเด้
เออ
ลูก
เออ
ของลูกนี่
<laughs> มันบ่มีแบบนั้น ลูกสาวเขารู้จักความอยู่
แม่เบน ปอ ปิด ให้
รุ่นเด้อนี่รุ่นรุ่น
1,100 คะแนน
รุ่นรุ่นรุ่น
แล้วค่ะเอาทางไหนไอ้แคบ ทางไหน 1,100 1,000 คะแนนอัน 1,100 คะแนนพะนะ
เออ
วายหมากเมาของดีจากภูพาน
เอามาจากไหน
แม่มอนอนันต์เพิ่มให้500คะแนนขอบคุณครับ
อืม
ว่าสิเอาไปให้อันพ่อโจที่เพิ่นมาหมอเจาะ
โอ้ โอ้ มาบ่มื้อนี้
มา
เออ โอ้ ว่าสิได้ซิมตัวนี่แหม
ฮะ
สิได้ซิมบ่น้อยเนาะ
ซิมอันใด อยากซิมอันนี้บ่ อันนี้บ่แม่
<laughs>
บักเมานี่อุ้ยอร่อยนะจ๊ะ ของดีภูพาน
เหรอ
แต่ก่อนมีงานบักเมาดิ อันอกหักที่งานบักเมา เพลงผลงานเพลงใหม่น้องมานะ
โอ้ย
งานแห่บักเมา
โอ้
ไปเจอกันเลย ไปเจออยู่ข้างรถบักเมา ไปเฮ็ดข้าวเม่าอยู่บ้านผีสิง
โอ้
อภิสิง อภิสิง เอาคือเร็วแท้
ว้า ไปเกิดที่ไปเลย
เอาบ่ได้ไปหาพ่อ
ได้แล้ว
แล้วบ่อยู่
ว้าย ไปแล้วบัดนี้
เอาแม่เอา
เอาจะให้ดิ
ให้ชิมดู ดีกับสุขภาพ
เหรอ
มากินไว้เลยอะ
ไว้ไว้
แม่ลุงหรือแม่แก้ม
ฉันนี่ล่ะเป็นคนผู้นำความ
นี่ แล้วมากินของอัน
บำรุงเลือดเลย เออ ไป ไป ไปก่อน นี่เตรียมตัวขึ้นร้องเพลง โอเค คลิปนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่ให้รบกวน ไปแล้ว รีบแต่งตัว